เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณพิมพ์ แม่ม่ายสาวสวยระดับมหาเศรษฐีจากธุรกิจของครอบครัว เธอมีพร้อมทุกอย่าง เงินคอม บ้านหลังใหญ่ และโอกาสที่ได้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก แต่สิ่งเดียวที่เงินของเธอซื้อคืนมาไม่ได้ คือชีวิตของน้องหมาย ลูกสาววัยเจ็ดขวบ ที่จากไปอย่างกระทันหันจากโรคประจำตัวที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ความเศร้ากัดกินใจจนพิมพ์เกือบจะเป็นบ้า ญาติญาติๆเลยแนะนำทางออกว่า ลองรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงสิ จะได้คลายเหงา พิมพ์ยอมทำตามครับ แต่ในใจลึกๆของเธอไม่ได้ต้องการเด็กคนใหม่มาดามใจ เธอต้องการร่างใหม่ เพื่อให้ลูกคนเดิมกลับมา จากการท่องเที่ยวในอดีต พิมพ์เคยไปเห็นพิธีกรรมลึกลับในหมู่บ้านแถบแอฟริกา นั่นคือศาสตร์ของวูดู พิธีเรียกวิญญาณคนตายให้กลับมาสิงสู่ในร่างของตุ๊กตา เธอใช้เส้นสายและเงินเพื่อเสาะหาข้อมูลต่างๆ จากต่างประเทศ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่เกือบจะทำลายชีวิตเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์คนหนึ่ง พิมพ์เริ่มตระเวนไปตามสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าทั่วประเทศ เธอไม่ได้มองหาเด็กที่หน้าตาดี หรือเด็กที่ฉลาด แต่เธอมองหาเด็กที่มีวันเดือนปีเกิดและส่วนสูงใกล้เคียงกับน้องไมายที่สุด จนกระทั่งเธอไปเจอน้องแก้ว เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ ที่บ้านเด็กกำพร้าในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ น้องแก้วเป็นเด็กเงียบๆ หน้าตาเศร้าสร้อย ทันทีที่พิมพ์เห็นก็รู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้ พิมพ์ทำเรื่องขอรับเลี้ยงอย่างถูกกฎหมายทันที เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ และพยายามให้แก้วเรียนรู้และยอมรับชื่อใหม่ คือหมาย แต่ในเรื่องผมจะใช้ชื่อแก้วนะครับ จะได้ไม่สับสน แต่ให้คิดว่าเธอใช้ชีวิตใหม่ในคราบของหมาย ลูกสาวที่เสียไปแล้ว ในวันแรกที่มาถึงบ้านหรู น้องแก้วตื่นเต้นมากครับ เธอคิดว่าสวรรค์เมตตาส่งคุณแม่ใจดีมารับเธอไปดูแล แก้วพยายามทำตัวดี ไหว้สวย พูดเพราะ แต่พิมพ์ในตอนนั้นกลับมองแก้วด้วยสายตาที่เย็นชา เธอมองแก้วเป็นแค่ตุ๊กตาที่มีลมหายใจเท่านั้น ที่รอการบรรจุวิญญาณ พิมพ์พยายามใช้ชีวิตปกติ ถึงแม้เธอเองมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าจะทำอะไร แต่ก็ยังคงดูแลแก้วอย่างดี ช่วงกลางวันที่เธอไปทำงาน ก็จะให้แม่บ้านและเลขาช่วยดูแล พาไปดูโรงเรียน พาไปซื้อของ จนกระทั่งถึงวันที่เธอเฝ้ารอ คืนพระจันทร์เต็มดวง พิมพ์เริ่มแผนการที่เตรียมไว้ รอจนเด็กน้อยหลับไหลไปในห้องนอนของน้องหมาย ที่เธอจัดเตรียมไว้อย่างดี พิมพ์นำตุ๊กตาวูดูที่เธอซื้อมาจากต่างประเทศออกมา ตุ๊กตาตัวนี้ทำจากผ้าเก่าๆ ข้างในยัดด้วยเส้นผมและเล็บของน้องไมายตัวจริง
พิมพ์ จุดเทียนไขสีดำ วาดสัญลักษณ์เวทลงบนหน้าผากของน้องแก้วที่กำลังหลับ แล้วเริ่มสวดคาถาภาษาแปลกประหลาดที่เธอจำมา Loa Spirit of the Lost Return to this vessel เธอกระซิบเรียกวิญญาณลูกสาวให้มาแทนที่วิญญาณของเด็กกำพร้าคนนี้ ทันใดนั้น ลมในห้องพัดกระโชกแรง หน้าต่างเปิดปิดเอง ร่างของน้องแก้วกระตุกเกร็ง ตาเหลือกขึ้นจนเห็นแต่ตาขาว พิมพ์ตกใจถอยหลัง ผ่านไปสักพัก ร่างเล็กๆนั้นก็นิ่งสงบลง น้องแก้วค่อยๆลืมตาขึ้น แววตาที่เคยวูบไหวนั้นหายไป กลายเป็นแววตาที่นิ่งเรียบ เด็กน้อยหันมามองพิมพ์ แล้วยิ้มหวาน คุณแม่ขา หนูหิวขนมจัง น้ำเสียงนั้น ท่าทางนั้น และคำพูดนั้น มันคือน้องมาย ลูกสาวของเธอชัดๆ พิมพ์โผเข้ากอดลูก ช่วงเดือนแรก พิมพ์เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เธอกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง แต่ในความสุขนั้น มันมีความเย็นยะเยือกแฝงอยู่ครับ ความผิดปกติเริ่มเกิดขึ้นทีละนิด จากที่น้องมายคนเดิมชอบกินเค้ก ชอบกินพาสต้า แต่มีวันหนึ่งก็บอกว่าอยากกินเนื้อ เลยทำสเต็กให้กิน แต่มายบอกว่าเนื้อของเธอสุกเกินไป อยากกินแบบของพิมพ์คือ medium rare ก็บอกลูกไปว่ายังเด็กอยู่ ให้กินสุกๆไปก่อนเพื่อสุขภาพ มายก็เริ่มงอแง ก็เลยยอมให้ลูกกินของตัวเอง น้องมายใช้มือหยิบเนื้อชิ้นนั้นยัดเข้าปาก เคี้ยวตุ้ยตุ้ยจนเลือดสีแดงไหลย้อยลงมาที่มุมปาก พอเห็นแม่มองก็หันมายิ้มแก้มตุย อร่อยจังเลยค่ะแม่ หวานมาก พิมพ์สะดุ้งเฮือก แต่ก็พยายามยิ้มตอบ พลางคิดในใจว่าลูกคงแค่หิวมากแน่ๆ และความน่ากลัวมันค่อยๆชัดเจนขึ้นในเรื่องพฤติกรรมยามค่ำคืน แม่บ้านคนเก่าแก่มารายงานพิมพ์ด้วยสีหน้าไม่สู้ดีว่า คุณผู้หญิงคะ ป้าได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าหนักๆอยู่บนชั้นสองทุกคืนเลยค่ะ ทีแรกนึกว่าขโมย แต่พอแอบดู ป้าเห็นคุณหนูเดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้องพระ เดินวนอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง แล้วก็บ่นพึมพำภาษาอะไรก็ไม่รู้ ฟังแล้วขนลุกค่ะ พิมพ์ได้ฟังก็โมโห ดุแม่บ้านว่าเพ้อเจ้อ ลูกเธอก็แค่นอนละเมอ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้พิมพ์เริ่มใจเสียจริงๆ คือเรื่องรูปวาดครับ ปกติมายชอบวาดรูปดอกไม้ รูปครอบครัว วันนั้นพิมพ์เข้าไปทำความสะอาดห้องลูก เห็นสมุดวาดเขียนวางอยู่ เธอเปิดดูด้วยความเอ็นดู หน้าแรกๆก็เป็นรูปการ์ตูนปกติ แต่พอเปิดไปหน้าหลังๆ ลายเส้นเริ่มเปลี่ยนไปครับ จากเส้นโค้งมนน่ารัก กลายเป็นเส้นขีดเขียนรุนแรงสีดำและสีแดง ภาพที่วาดเป็นภาพคนตัวใหญ่ๆ ถือมีดกำลังตัดหัวคนตัวเล็กๆ แล้วระบายสีแดงเละเทะไปหมด ใต้ภาพเขียนด้วยลายมือขยุกขยิกว่า ออฟฟา ออฟฟา ซึ่งพิมพ์มารู้ทีหลังว่าเป็นชื่อปีศาจในลัทธิวูดู
พอพิมพ์ถามลูกว่าวาดอะไร แววตานิ่งเรียบไร้ความรู้สึก แล้วตอบเสียงเรียบๆว่า เพื่อนในจินตนาการของหนูค่ะแม่ เขาบอกว่าเขาหิว เขาอยากออกมาเล่นด้วย วินาทีนั้น พิมพ์รู้สึกเย็นวาบไปถึงกระดูกสันหลัง เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่อยู่ในร่างของเด็กคนนี้ คือลูกสาวที่น่ารักของเธอจริง ๆ หรือเปล่า วันหนึ่ง พิมพ์แอบไปแง้มดูลูกตอนกลางคืน เธอเห็นลูกสาวกำลังนั่งอยู่หน้ากระจกเงา ใช้ลิปสติกสีแดง เขียนสัญลักษณ์วูดูเต็มกระจก และพึมพำกับตัวเองด้วยภาษาที่ไม่เข้าใจ จุดแตกหักเกิดขึ้นในคืนนั้น พิมพ์ฝันเห็นน้องแก้วมายืนร้องไห้อยู่ปลายเตียง ตัวน้องแก้วเหมือนมีเถาวัลย์หรือโซ่ตรวนล่ามไว้ สภาพอิดโรยและซูบผอม คุณแม่ ช่วยหนูด้วย มันจะกินหนู พิมพ์สะดุ้งตื่น รีบวิ่งไปที่ห้องลูกสาว ภาพที่เห็นคือ น้องไมค์กำลังนั่งยองๆอยู่บนเตียง แล้วเอาเนื้อสเต็กที่หมักไว้ แต่ยังไม่ได้ย่าง มาฉีกกินสดๆ หน้าตาตอนนี้บิดเบี้ยวคล้ายจะกลายเป็นปีศาจ มึงเข้ามาทำไม เสียงนั้นเป็นเสียงผู้ชายหยาบกระด้าง พิมพ์ช็อก ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ไมค์แกเป็นใครกันแน่ ปีศาจในร่างเด็กหัวเราะลั่นบ้าน กูก็เป็นลูกมึงไง อยากได้ลูกใช่ไหมล่ะ กูก็เป็นให้แล้วนี่ไง มึงเชิญกูมาเองนะ ณ ตอนนั้นพิมพ์เพิ่งรู้ตัวว่าเธอทำผิดพลาด พิมพ์ถามไป แกเป็นตัวอะไร ต้องการอะไร สิ่งนั้นฉีกยิ้มกว้าง ไม่ต้องอยากรู้หรอกว่ากูเป็นอะไร มึงแค่เลี้ยงกูอย่างนี้ เดี๋ยวกูจะตอบแทนมึงเอง วินาทีนั้นก็ทำให้พิมพ์คิดถึงความฝันเมื่อกี้ หรือมันแค่อยากได้ร่างนี้ ณ ตอนนี้เธอคิดว่าคงไม่ได้น้องไมค์กลับคืนมาอีกแล้ว แต่เธอกำลังจะทำให้เด็กที่บริสุทธิ์คนหนึ่งเดือดร้อน ตอนนี้สัญชาตญาณความเป็นแม่ของเธอก็กลับมา ความรู้สึกผิดถาโถม คิดในใจว่าต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่จะสายเกินไป พิมพ์รู้ว่าจุดอ่อนของมันอยู่ที่ตุ๊กตาวูดูที่เธอใช้ทำพิธี เธอจำได้ว่าเก็บมันไว้ในตู้เซฟ พิมพ์วิ่งหนีออกจากห้องนอน ตรงไปที่ห้องทำงาน ปีศาจในร่างเด็กน้อยกรีดร้องโหยหวนวิ่งไล่ตามมา มึงจะไปไหน มึงจะทำอะไร พิมพ์วิ่งไปถึงตู้เซฟ มือสั่นกดรหัสผิดผิดถูกถูกๆ เธอหยิบตุ๊กตาออกหวังจะทำลาย แต่ที่หน้าประตู ร่างเด็กน้อยเดินย่างสามขุมเข้ามา ในมือถือมีดคัตเตอร์ที่ไม่รู้ว่าหยิบมาตอนไหน ถ้ามึงทำลายตุ๊กตา เด็กนี่จะตายไปพร้อมกับกู มึงกล้าหรอ พิมพ์มองหน้าเด็กน้อยก็น้ำตาไหล เธอนึกถึงวันแรกที่ไปรับแก้วมาจากสถานสงเคราะห์ แววตาที่โหยหาความรัก คำว่าคุณแม่ขาที่แก้วเรียกเธอด้วยความจริงใจ พิมพ์ตัดสินใจแล้วว่า เธอจะไม่ยอมเสียลูกไปอีกคน พิมพ์ตะโกน แก้ว ถ้าหนูได้ยินแม่ สู้มันนะลูก เหมือนปาฏิหาริย์ครับ ร่างนั้นชะงัก มือที่ถือมีดสั่นระริก น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเด็กน้อย แม่ เสียงแก้วแทรกขึ้นมา พิมพ์กระโจนไปปัดมีดคัตเตอร์ออกจากมือ แล้วล็อกตัวร่างนั้นไว้แน่น พร้อมกับตะโกนเรียกแม่บ้านสุดเสียง ร่างนั้นพยายามดิ้นสุดกำลัง ยังดีที่ปีศาจอยู่ในร่างเด็กตัวเล็กๆ มันทั้งกัดทั้งข่วน พิมพ์กัดฟันสู้กับความเจ็บปวด ไม่นาน แม่บ้านที่ได้ยินเสียงตะโกน ก็ต้องตกใจเมื่อมาเจอสภาพที่เห็นเจ้านายตัวเองกำลังกอดรัดลูกสาวแน่นจนร่างนั้นดิ้นสะบัด ทั้งกัดทั้งข่วน จนพิมพ์แผลเต็มตัว เอาตุ๊กตาข้างหลังไปเผาให้ที พิมพ์ย้ำถึงสองครั้ง เพราะแม่บ้านมัวแต่ตะลึง ก่อนจะหยิบตุ๊กตาบูดูตัวนั้นวิ่งไปที่ห้องครัว ผ่านไปสักพัก ควันสีดำพวยพุ่งออกจากร่าง เสียงกรีดร้องของปีศาจดังโหยหวน ก่อนที่ร่างจะค่อยๆหยุดดิ้น และอ่อนแรงล้มพับลงไปในอ้อมกอดของพิมพ์ ทุกอย่างเงียบสงบลง พิมพ์กอดร่างแก้วไว้แน่น แก้ว แม่ขอโทษ ตื่นสิลูก แม่ขอโทษ แม่บ้านวิ่งขึ้นมาบอกว่าเผาตุ๊กตาไปแล้ว น้องแก้วค่อยๆลืมตาขึ้น แววตาคู่นั้นใสซื่อและบริสุทธิ์เหมือนเดิม คุณแม่ขา หนูว่าหนูฝันร้าย พิมพ์ยิ้มทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรแล้วลูก มันจบแล้ว ทั้งคู่เป็นลมพับไป จนแม่บ้านรีบโทรเรียกคนขับรถกลางดึก เพื่อมารับพิมพ์และลูกไปที่โรงพยาบาล พิมพ์ตื่นขึ้นก็เห็นว่าตัวนอนอยู่ในห้องพักฟื้น ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยผ้าพันแผลจากการโดนกัด โดนข่วน พี่แพร ลูกหนูอยู่ไหน แพร ลูกพี่ลูกน้องของพิมพ์ก็หน้านิ่วคิ้วขมวด เธอกับลูกทำอะไรกันมาเนี่ย ลูกเธอก็ต้องรักษาอยู่ที่ตึกเด็กเพราะอาหารเป็นพิษ แล้วทำไมลูกต้องมากัดมาทำร้ายเธอแบบนี้ พิมพ์ได้แต่ร้องไห้ ไม่กล้าเล่าเรื่องให้แพรฟัง บอกแค่ว่าทุกอย่างเป็นความผิดของพิมพ์เอง และบอกว่าอยากจะไปหาลูก แพรก็บอกให้รอก่อน เพราะอาการของทั้งคู่ก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น อีกสองสามวันก็คงได้กลับบ้านแล้ว เมื่อทั้งคู่เจอกันอีกครั้ง ก็วิ่งโผเข้ากอดกัน แก้วพูดว่า หนูกัดแม่เหรอ หนูขอโทษ หนูไม่รู้เรื่องเลย พิมพ์ก็ได้แต่ปลอบว่าไม่เป็นไร หลังจากนั้น พิมพ์และแก้วก็ตัดสินใจขายบ้านและย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด คิดแค่ว่าอยากจะลืมทุกอย่างแล้วเริ่มชีวิตใหม่กับแก้ว เธอยังคงมีหุ้นกับธุรกิจครอบครัวทำให้เธอเองก็ไม่ได้ลำบากอะไร คิดในใจว่าจะเลี้ยงดูแก้วอย่างดีที่สุด เท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ คนที่ตายเขาไปสบายแล้ว การรั้งเขาไว้มีแต่จะสร้างความทุกข์ แต่คนเป็นที่อยู่ตรงหน้าเราต่างหาก คือคนที่ควรค่าแก่การมอบความรักให้มากที่สุด อย่ารอจนวันสุดท้าย ถึงจะรู้และเห็นคุณค่าในวันที่สายไป ขอให้คืนนี้ นอนหลับฝันดี และกอดคนที่คุณรักให้แน่น ๆ นะครับ
ถ้าหากชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ